ดีพีสวัสดีค่ะ ร้าน ดีพีประดับยนต์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับนิสสันนาวาร่านะคะ ปี หนึ่งสอง นั่นเองนะคะ ท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนเครื่องเสียงนะคะ เบ้าของท่านเป็น เจ็ด นิ้วอยู่แล้ว ท่านสามารถใส่จอ เจ็ด นิ้วได้เลยนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่อยากได้ใหญ่มากกว่านั้นนะคะ หน้ากากไม่มีท่านก็ปะลงไปได้เลยอ่ะวันนี้นะคะแม่ค้าจะมาทำการเปลี่ยนนะคะ จอ แอนดรอย ขนาด เก้า นิ้วใส่ลงไปในเบ้า เจ็ด นิ้วให้ดูกัน แต่ก่อนอื่นก่อนได้นะคะ เรามาทำการถอดวิทยุเดิมนะคะ ก็ใช้พลาสติกนะคะ ในการงัดช่วยสักหน่อยหนึ่งงัดช่องนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ดึงออกมาตรงๆนะคะ เขาก็จะมีเขี้ยวมีแง่งแน่นนิดนึงนะคะ จากนั้นเห็นไหมคะ ท่านจะเห็นน็อตยึดเครื่องเล่นน็อตยึดเจ้าตัวหน้ากากสามตัวนี้ถอดออกมานะคะ อ่านะคะ เราก็หัวแฉกนะคะน็อตหัวแฉกเกี่ยวปล่อยแบบนี้นะคะ ขันออกมาจากนั้นเราก็จับโยกโยกมันก็จะอึบอึบนี่ออกมาแล้วนะคะ ชุดหน้ากากเห็นไหมคะ แล้วเราค่อยไปถอด น็อตอีกสองตัวที่ยึดตัวนี้ไว้นะคะ นี่นะคะ งัดเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ จะจะชักปลั๊กก็ได้นะคะ จะวางไว้แบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วด้านล่างนะคะ จะมีน็อตยึดตัววิทยุเครื่องเสียงเนี่ยอีกสองอันนะคะ หัวแฉกเหมือนกัน เราก็จัดการเอาออกมาค่ะ เอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะมีปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็ปลั๊กวิทยุเท่านั้นเองนะคะ เราใช้ปลั๊กแปลงนะคะ เพื่อง่ายกับการติดตั้งนะคะ บางท่านบอกว่าเปลืองอย่าเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องประหยัดนะคะ มันง่ายกับการติดตั้งของเรานะคะ สวมปลั๊กปุ๊บนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ เอาออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ใส่จอเจ็ดนิ้วนะคะ ก็ใช้ขาเดิมถอดออกไปยึดได้เลยนะคะ เป็นเบ้าเจ็ดนิ้วอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าติดเก้านิ้วใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอามาภาพมาฝากกัน ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ